ไม่มีสัญญาจ้างสามารถฟ้องร้องคดีแรงงานได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า กฎหมายแรงงานเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองนะครับแรงงานผู้ใช้แรงงานหรือลูกจ้างทั้งหลายเนี่ยนะครับ ให้มีกำลังที่จะไปต่อสู้กับนายทุนต่อสู้กับทางนายจ้างนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของกฎหมายแรงงานไม่ได้มองในส่วนของสัญญาจ้างเป็นหลักนะครับ ซึ่งในส่วนของกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ แม้จะไม่มีสัญญาเนี่ยนะครับ การจ้างแรงงานนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับ เพราะกฎหมายไม่ได้บังคับเอาไว้ครับว่าจะต้องมีสัญญาจ้างนะครับ แม้แต่ผมเนี่ยนะครับที่เคยทำงานมาหลายบริษัทเนี่ยนะครับ บางบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาจ้างกันเอาไว้นะครับ แต่ว่าอาศัยพฤติการของการที่มีการสั่งงานมีอำนาจบังคับบัญชานะครับ ระหว่างนายจ้างและก็ลูกจ้างนะครับ หรือมีการจ่ายเงินเดือน มีการจ่ายประกันสังคมเนี่ยนะครับ หรือพฤติการแวดล้อมอื่นๆนะครับ ว่ามีสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นนายจ้างลูกจ้างมีการจ่ายเงินเดือนกันจริงเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เข้าในส่วนของข้อกฎหมายแล้วนะครับ ว่าคุณเนี่ยถือว่าเป็นลูกจ้างนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อนายจ้างหักเงินนะครับ หรือนายจ้างบีบกลั่นแกล้ง หรือมีการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับ สามารถ ร้องเรียนที่สำนักงานคุ้มครองแรงงาน หรือฟ้องศาลแรงงานได้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลไปครับว่าไม่มีสัญญาจ้างแล้วจะดำเนินคดีอะไรไม่ได้นะครับ สามารถทำได้นะครับผม